สวัสดีครับผม สวัสดีจากร้านมิกมิวสิกนะครับผมมิกมิวสิกบุรีรัมย์อำเภอนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม จำหน่ายสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมมือหนึ่งและมือสองนะครับผมวันนี้ผมจะมามีสินค้าเข้านิดหน่อยครับมือสองนะครับผมเข้ามา2ชุด แล้วก็มีดอกลำโพง BM 12 200B ด้วยนะครับผม 12 เข้ามาเยอะนะครับผมช่วงนี้ร้านติดตั้งร้านตั้งอยู่อำเภอนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรองเส้น นางรองปากคำครับนี่เป็นถนนติดถนนใหญ่สี่เลนเลยนะครับผมอันนี้เป็นมาจากนางรองนะครับผมมาจากนางรองตัวนี้เส้นนี้มาจากนางรองนะครับผมตรงมา อยู่โคก ตรงมาประมาณ2กิโลนะครับผม จากนางรองมาประมาณ2กิโลอยู่เส้นนางรองปากคำนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเส้นปะคำนะครับผมไปปะคำนนดินแดงนะครับผมเส้นนี้อยู่ติดกับ ห้างเจริญสุขนะครับผมนี่ ห้างเจริญสุขนะครับผมเจริญสุขขายวัสดุก่อสร้างนะครับผม ร้านเราก็ติดกับเจริญสุขนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0862561322ครับผมร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโอนส่งอย่างเดียวนะครับผมขายจริงส่งจริงนะครับผม ร้านมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมนี่ครับมาครับ ช่างแอดทำอะไรครับช่างแอด
นั่งโคกเหล็กครับจะเอาไม้อัด
ครับผม
ครับ
เอาเบิ่งของแน่นี่มีอย่างแน่นี่
จัดเลยครับขึ้นหมอมาเลยครับ
ของมีอย่างแน่นี่ ตู้อันนี้ตู้เบสอันไหนนี่ นี่ครับ ตู้เบส18 นิ้วไปเขากล้องไหมนะ
ไม่ ลองหาจอมาเลย
เบส18 นิ้วป่ะ
ครับผม
18 นิ้วตัวนี้เป็น
เจบินหรือเปล่า
เจบินเนาะ JB 18 นิ้วนะครับตัวนี้ นี่ครับเปิดฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้เอาไว้ฟังในบ้าน จะเป็นไม้ยัง ไม้ช้างอ้อยเนาะ
ทางอ้อย
เป็นไม้ช้างอ้อยนะตัวนี้ครับผมใบเปิดในบ้าน18 นิ้วตู้เบสนะครับตึ๊บๆตัวนี้ใบละ500 บาทนะครับผมใบละ500 บาทนะครับผมมีอยู่2ใบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเทอร์โบ
เทอร์โบ75
เทอร์โบเอาแต่ละเม็ดมาแต่ละเม็ดมาแต่แบบเม็ดตัวใหญ่อะ เทอร์โบ18 นิ้วนะครับผม เทอร์โบ18 นิ้ว ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนี่ครับแบบนี้เลย เทอร์โบเล็กนะครับผม18 นิ้วมือจับเหล็กนะครับผมฝาบนนะตัวนี้ ครับ ตัวนี้ขนาดนะครับผมกว้าง 52นะครับผมกว้าง52นะครับผมสูง
สูง
สูง75 นะครับผมสูง75ลึก
75 ปึ๊บ
76 นะครับผมตัวนี้เบสออกดีมากผมลองแล้วตึบๆเลยครับตัวนี้ใบเล็กนะครับผมใบเล็กแต่เสียงใหญ่นะครับ
76
ตัวนี้เป็นเทอร์โบ18 นิ้วมือจับเหล็กนะครับ นี่ครับ ตู้สวยๆนะครับผมตู้ยังสภาพดีอยู่ เป็นตะแกรงปั๊มเนาะ ไม่มีเยอะใบ6ใบ
มีทั้งหมด6ใบครับผม
มีหมดใบ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ 2,300 นะครับผมใบละ 2,300 บาทนะครับตัวนี้มี6ใบนะครับผม ตัวนี้นะครับผม
ทำอย่างดี
มาจะเป็นตู้ BV ป่ะนี่
BV
ตู้ BV เทคอมสารคามนะครับผม เสียงแน่นๆตู้สภาพสวยๆเลยตัวนี้สูงเท่าไหร่
ตัวนี้สูง80
สูง 80นะครับผมตัวนี้สูง80กว้าง 56นะครับผมกว้าง56ลึก80ลึก 80เป็น
ครับ กว้าง56 หรือก็80เหมือนกัน
BV 18 นิ้วนะครับผมเป็น BV ฝาหลังเนาะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลย เป็น BV ฝาหลังเนาะฝาหลังครับเป็นทีคอม
สีระเบิดยังสวยๆแน่นๆอยู่เลยครับ
สวยๆเป็นมือจับไม้ นะครับ นี่ครับเป็นมือจับไม้นะครับผมสวยๆเลยตัวนี้ มี6ใบนะครับผมมี6ใบ BV 18 นิ้วนะครับผม ของเทคคอมนะครับผม
สียังแจ่มๆอยู่เลยครับ
ตัวนี้ขายใบละ 2,200 นะครับผมใบละ 2,200 นะครับ 2,200 ผู้ใดเหมากับ6ใบครับผมมีราคาลดให้นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ครับผมเทคคอมนะครับผม ก็จะเป็นเสียงกลางเสียงกลางยังนี่1คูณ2คูณ1เนาะ
2 ฟุต 1ครับ
ขายถึกๆไปเลยเนาะใบละ350 เดี๋ยวป่ะ
พี่น้องใส่ไปแล้ว3 บาทด้วย
350ใหม่มันก็จะมีแตกขอบไปสินะครับผม ก็ไปลอกออกแล้วก็ทำสีนะครับลอกออกแล้วก็ทำสี
เรียงเป็นตองแปด
ครับผม ใบละ350 บาทนะครับผมมีอยู่ ขอบเล็กมีอยู่4ใบอันนี้มีอยู่2ใบนะครับผม
แบ่งพี่น้องใส่ไป
แล้วก็เป็นเบส15 นิ้ว เอามาดู เบส15 นิ้วตัวนี้เป็นดอกโปรพัทนะครับผม พร้อมดอกนะครับผม ตัวนี้เป็นเกบินบีพัน15 นิ้วนี่ครับมีเบ้าเสียบครบ ตัวนี้ขายใบละ2,500เนาะ2,500พร้อมดอกนะครับตัวนี้ ใบละ2,500พร้อมดอกตัวนี้จะเป็นดอกโปรพัท วอย4นิ้วนะครับผมวอย4นิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอกเบสเลยนะครับผม สวยๆครับฟังในบ้านนะครับผม
ว่าเสียบเบาล่องครบแล้ว
ครับผมใบละ2,500นะครับผมใครสนใจตู้เสียงกลางตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่ง นะครับตัวนี้ ตู้มือหนึ่งตัวนี้ใบละ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทเสียงกลาง1คูณ1ตอง8นะครับผม แล้วก็มาตู้ริเวอร์ป่ะ ตู้ริเวอร์ตัวนี้เป็นตู้ริเวอร์ของ AT นะครับผมตัวนี้เป็นดอก เป็นตู้พร้อมดอกนะครับผมตู้พร้อมดอก AT นะครับผมตัวนี้เป็นตู้ริเวอร์นะครับผมพร้อมดอกพร้อมใส่งาน800 วัตต์นะครับผม800 วัตต์ตัวนี้พร้อมดอกเดิมๆเลย ครับ ตัวนี้ใบละ9,500นะครับผมพร้อมกระเป๋านะครับผม พร้อมกระเป๋าสวยๆเลย ตัวนี้เป็นตู้ ริเวอร์นะครับผมใบละ9,500นะครับผม
แรงครับตัวนี้แรง
201 950 บาท
เอาละ950
ตัวนี้เป็น ตู้ออเดอร์ซีนะครับผมของเขาร้ายครับช่วงนี้ ออเดอร์ซีมือจับเหล็กนะครับผมมือจับเหล็กออเดอร์ซีนะครับผม ตีมาจากช่างแม็กตัวนี้นะครับผมแต่ว่าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนตะแกรง ตัวนี้ขายใบละ2,500 บาทนะครับผม2,500 บาท แกงปั๊มนะครับผม อันนี้เป็นตู้ฮอนโหลดเนาะฮอนโหลด15นิ้วนะครับผมฮอนโหลด15นิ้ว2ดอกนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผม มีอยู่6ใบนะครับผมตะแกรงปั๊มเป็น15นิ้ว2ดอกนะครับผมฮอนโหลด ตัวนี้ ใบละ2,300 บาทนะครับผมใบละ2,300 บาท ตัวนี้เป็นฮอนโหลด15นิ้วนะครับผมมีอยู่6ใบพร้อมชุดแขนนะครับผม ตัวนี้ ก็สิมีหลากหลายเบาเมื่อย
ตู้นี่ครับ
เอาอย่างเป็น power นะครับผม power Artec นะครับผม Artec ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น 4,000 วัตต์นะครับผม 4,000 หรือ 6,000 นี่แหละ L 2004นะครับผม V2 นะครับผมตัวนี้ L 2004 V2 สภาพเดิมๆนะครับผมนี่ ตัวละ9,500นะครับผม L 2004นะครับ Artec นะครับผม Artec 15,500นะครับผม15,500 18 นิ้วข้างละ4ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นตู้ B พันนะครับผม B พัน18 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็น ขอบเล็กกับแกงปั๊มนะครับผม B พันตัวนี้ใบละ2,200 บาทนะครับผมใบละ2,200 บาท มีอยู่2ใบนะครับผมมีอยู่คู่หนึ่ง แล้วก็เป็น ตู้ เสียงกลาง15นิ้วนะครับผม เสียงกลาง15นิ้ว15นิ้ว1 1คูณ1นะครับผม1คูณ1ใบละ850 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นขอบเล็กนะครับผม ใบละ850 บาทนะครับผมเสียงกลาง15นิ้วมีอยู่8ใบนะครับผม มีอยู่8ใบนะครับ แล้วก็เป็นตู้ยังนี่จันอีทป่ะดิ
2คูณ1
จันอีท2คูณ1เนาะ หนาวิ่งเลยไม่ได้แกะ เป็นฮอนโหลดป่ะเดี๋ยวตัวนี้ ฮอนโหลดฮอนโหลดนะครับผมเป็นฮอนโหลดจันอีทตัวนี้เป็นหน้าผ้านะ
คล้ายๆกันได้บ่ แม่นบ่
นี่เป็นฮอนโหลดจังซี่เหรอครับ ฮอนโหลดแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ เพิ่นว่าอย่างเมื่อกี้
เดี๋ยวเพิ่นว่าจะมาเอาดอก น่าจะงบบ่ถึงเมื่อกี้จะไปเอาเงินอยู่
ฮอนโหลดตัวนี้ใบละ เท่าไหร่นะ
เฮ็ด
950 บาทนะครับผม950 บาทนะครับผมเป็นฮอนโหลดจานอีตัวนี้บ่มีขอบเหล็กเด้อ แต่ตัวมีขอบเหล็กนี่ครับผมตัวมีขอบเหล็ก1,500 บาทนะครับผม ตัวนี้มีขอบเหล็กตะแกรงชีกนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าผานะครับผม950เป็นหน้าผา อันนี้เป็นตะแกรงชีกนะครับผมนี่จานอีทโอริโอนะครับ นี่ครับตัวนี้ใบละ1,500นะครับผมมีอยู่4ใบนะครับผมตะแกรงผ่า4ใบ จะเป็นตู้เบส18 นิ้วตัวนี้เป็น M Bunker นะครับผมมีอยู่12ใบใบละ 2,400 บาทนะครับผมใบละ 2,400 บาทนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับผมตัวนี้เป็นมือจับเหล็ก นี่ครับ ใบละ 2,400นะครับผมใครอยากได้เยอะก็ต่อรองกันได้นะครับผมมีอยู่12ใบนะครับผม PS 10 PS 12มาดิ
12ครับ
PS 12พร้อมดังนะครับผมตองแหลมตอง8นะครับผมดอกกิฟเนาะดอกยังดอกกิฟเนาะ
พร้อมดอก มันจะแม่นจำบ่ถูกสอง
ครับผมเป็นตู้พร้อมใช้งานนะครับผมขายใบละ 2,000เลยปะ ใบละ 2,000เนาะตู้12นิ้วใบละ 2,000นะครับผมไม่รวมส่งนะครับผมมารับเองนะครับผม PS 12นิ้วมีเบ้าป่ะลองยกดากป่ะ มีเบ้าเสียบป่ะ อ๋อมีเบ้าครบเลยนะครับผมมีเบ้าครบเลยใบละ 2,000 บาทพร้อมดังนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ
เลือกชมได้นะฮะ
แล้วก็เป็นตู้อีหยังคุณ
แนะนำหมดเลย
ตู้ PS เดี๋ยวจัดโปรพิเศษ
พี่ตรง
PS 12นิ้วอันนี้เป็นตู้กลาง 3กลาง3กลาง3แหลม2ตู้สภาพไม่เอี่ยมนะครับผมสภาพสวยๆเลย ตัวนี้ใบละ 2,300 บาทนะครับผมใบละ 2,300 บาทกลาง3แหลม2นะครับผมตัวนี้ แล้วก็เป็นตู้เอฟฮอนจันอีทนะครับผมใบละ 1,700 บาทนะครับผมใบละ 1,700 บาทเอฟฮอนมีอันนั้นเป็นของPP นะครับผม PP นี่ใบละ1,300 บาทนะครับผม มาเบิ่งครับผมพาชมตู้นะครับตู้ อันนี้เป็นฮอนโหลด15นิ้วนะครับผมมีอยู่6ใบนะครับผมใบละ 1,500 บาท ฮอนโหลด15นิ้วนะครับผมแขนในนะครับผม เราก็เป็น คลิปนี้ตู้ เป็นดอกลำโพงนะครับผม ตู้ DHK นี่ DBK นี่ DBK 18 นิ้วตู้บริษัทเลยตัวนี้ใบละ 5,000 บาทนะครับผม ใบละ 5,000 บาทแอดมาเบิ่งดอกก่อนนี่ ดอก
ตอนนี้
อินทนนท์คานิ18 นิ้วนะครับผมเดิมๆเลยนี่ยังไม่ทำความสะอาดเลย
ยังไม่ทำความสะอาดด้วยซ้ำ
ครับผม ยังไม่ทำความสะอาดแกะออกจากตู้ใหม่ๆสดๆเลยครับผมตัวนี้ ดอกเดิมๆสวยๆเลยเนาะ นี่เนาะ
หนายังตึงๆอยู่เลย
ครับผมเดิมๆสวยๆครับตัวนี้ครับผม นี่ครับผมสวยๆเลยตัวนี้ ดอกละ 2,000 บาทนะครับผม ดอกละ 2,000 บาท มีอยู่ 6 ดอกเนาะ
ครับมีทั้งหมด 6 ดอก
มีอยู่ 6 ดอก มีอยู่ 6 ดอกเดิมๆสวยๆครับผม ตัวนี้ 18 นิ้วผู้ใดมาก่อนไหนก่อนนะครับผมมา
ดำไม่ไหม้เลยผ่า
เป็นดอกอย่างนี้ นาโนวาวะ
นี่ดอก นาโนวา12
45วะ ดอกซ่อมเลยซ่อม2นะครับผมคู่นี้ เอาไปเจ้าบาทดี คู่นี้800 บาท คู่นี้800 บาทนะครับผม คู่นาโนวานี่คู่นี้ครับผม800 บาท แล้วก็คู่นี้ยัง
คู่นี้
ยกว่า
ปึ๊บ
คู่นี้โอ้น่าจะเดิมๆครับนี่
เดิมๆน่าจะ
คู่นี้
SBE ป่ะ
เป็นยี่ห้อมันไม่มียี่ห้อติดนะครับผม คู่นี้เอาไป อันนี้800เนาะ
แต่อันนี้มันเดิมๆ
อันนี้เดิมๆครับ อันนี้เอาไป เท่าไหร่เหรอ
พัน เดิม
1,100
1,100ครับคู่นี้
ครับผม 1,100ครับผม
เดิมๆไปเลย
อันนี้เป็นกิฟยกมือ
อันนี้กิฟ
อันนี้กิฟ เดิมไหมนี่ เดิมตัวนี้ ฮะ เดิมไหมนี่ ซ่อม
สองตัวดอกตัวนี้
เอาเปลี่ยนกระดาษซ่อม อันนี้เอาไป1,100ครับ1,100คู่นะครับผม ดอกละ500นะครับ อันนี้แหละ อันนี้ซ่อม
สอง
ครับผม
อันนี้
อันนี้ดอกละ450 บาทนะครับผม ดอกละ450 บาทนี่คู่นี้แมน
เดิมเลย
คู่นี้แหละ
แล้วก็จะมีนี่อีก1245
นะตัวนี้1245เดิมๆ
เดิมๆขอบเทา
ตัวนี้เดิมๆเนาะ ขอบเทารุ่นใหม่ด้วย ตัวนี้มีคู่หนึ่ง ดอกละ ตัวนี้เอาดอกละเท่าไหร่
อะไรดี ช่างเถอะ
1245
เดิมขอบเขาอ่ะ
700ครับ700เอาไป700นะครับผม ดอกละ700นะครับผม ดอกเดิมกิฟนะครับผม แล้วก็เป็น 200S 200S ตัวนี้เป็น ซ่อมนะครับผม เปิดหมวกแล้ว 200S ตัวนี้คู่นี้นะครับผม คู่นี้ดอกละ700นะครับผม ดอกละ700 200S นะครับผม ตัวนี้เป็นเดิมนะครับผม
เดิม
ตัวนี้ 200S เดิมๆนะครับผม
โอ้ ขอบกาวยังใหม่ๆเหนียวๆอยู่เลยครับ
ครับผมเดิมๆ ตัวนี้มีอยู่8ดอกเนาะดอกเดิมเนาะ
ครับผม
อันนี้ยกมาหนาเดิม นี่ครับผมเป็นดอกเดิมนะครับ ตัวนี้มีอยู่8ดอกเนาะลองยก นี่ครับเดิมๆนะครับผมตัวนี้คัดแล้ว
เดิม โอ้
ตัวนี้เดิมๆ8ดอกนะครับผม
ขอบสไปเดอร์ยังเงาอยู่เลยครับ
นี่ครับผมเดิมๆดอกละ950 บาทนะครับผมตัวนี้ ดอกละ950 บาทมีอยู่8ดอกนะครับผม 200S เดิมๆ ต่อไปเป็น300 BM นะครับผมนี่
ของเยอะ
BM จะมีอยู่22ดอกนะครับผมมีอยู่22ดอกนะครับ เอา
หกแรก
นี่ครับผม BM นี่ครับ เดิมๆเหมือนกันเนาะ
เดิมๆครับไม่มีรอย
เดิมๆเนาะ BM เดิมๆนะครับ นะครับดอกเดิมๆนะครับผมนี่ลองยกชุดนี้มั้ย
สุ่มมาอันไหนก็เดิมครับ
เดิมทุกดอกนะครับผม BM นะครับ
โอ้นั่น
สวยๆเลยครับนี่
หน้ายังดำๆอยู่เลย
ครับผม ชุดนี้มันชุดนี้หนาไม่สวยเนาะ12ดอกเนี่ยครับผม
น่าจะเงาเงาไม่
ดอกละ 1,900นะครับผมดอกละ1,900 บาทนี่ครับผมเดิมๆสวยๆครับผม1 2 4 6 8 10 12 12ดอกเนี่ยเนาะ
ครับ
12ดอกที่มีในกล้องเนี่ยครับผม จะสภาพสวยเพราะว่ามันคนละล็อตนะครับผมคนละล็อตคนละเจ้า เจ้านี่สภาพสวยนะครับผมดอกละ1,900 บาทนี่ครับนี่เจ้านี้ครับ นี่ครับผม
อันนี้ก็ไม่พวกกันเลย
ครับผมมันกับพ่อๆกันครับผมนี่1,900 บาทนะครับผมดอก BM 12 นิ้วนะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับผมมีอยู่
ต่อมาเป็น
22ดอก นะครับผม22ดอกใครมาก่อนได้ก่อนมาเลือกมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมดอกละ1,900
อันนี้
บาท แล้วก็เป็น
อันนี้
ค่านี้ชนะเลิศป่ะเนี่ย
โอ้
ค่านี้ชนะเลิศเดิมเลยเดิม
เดิม
ตัวนี้เดิมเนาะ
เงาเงา
สี่ดอกครับผมดอกละ1,500 บาทเนาะ ครับผมชนะเลิศ ครับผมนี่ เดิมสี่ดอกนะครับผม1,500
เดิม
บาทนะครับผมชนะเลิศ
มาเป็นแหลม
อันนี้จะเป็น เสียงแหลมพี่ป่ะ
ครับ
พีวอยแท้นะครับผม พีวอยแท้นะครับผมเดิมๆนะครับผมดอกพี ตัวนี้ วอยแท้มีอยู่2 4 6 8 8ดอกนะครับผม8ดอกดอกละ500 บาทนะครับผมตัวนี้เป็นวอยแท้ตัววอยแท้นะครับผม ที่เอโรครับผม2 4 6 8 8ดอกนี่ครับผมดอกละ500 บาท ตัวนี้วอยเทียมเนาะตัวนี้วอยเทียม ตัวนี้วอยเทียมดอกละ450 บาทนะครับผม แล้วพวกนี้ก็เป็นค่ากันครับผมตัวนี้ดอกละเท่าไหร่ฮะ นาโนวาดอกละ350 บาท
250
350 บาทนาโนวามีอยู่2ดอกครับผมใหม่ๆเลย นาโนวา007ดอกละ350 บาทนะครับผมมีอยู่2ดอก แล้วก็เป็นเคพาวเวอร์1 2 3 4 1 2 3ตัวนี้3ดอก4ดอกตัวนี้ก็เป็น นั่นหน้ากากมันแตก
โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นเคพาวเวอร์คือกันนะ
เคพาวเวอร์ เบอร์เคพาวเวอร์กับ MS อ่ะ MS
ตูดฟ้า
ดอกละ
ดอกละ
300 บาท
แม่นครับ300
ครับผม300 บาทเสียงแหลมนะครับผม จะไปเป็นคันนี้ครับมึงคันนี้เดี๋ยวเนี่ย
อันนี้
เอาดอกลำโพงก็เด้อครับผมชิปยาวเหรอ
อันนี้
คันนี้ตัวนี้เป็น
โอ้
ดอกแก้หมวกแล้วครับผมแต่ว่าวอยเดิมนะครับผม วอยเดิมแล้วก็ซ่อมวอยแท้ก็มีนะครับผมตัวนี้ดอกละ 1,300 บาทเท่านั้นนะครับผมชนะเลิศนะครับผมซ่อมวอยแท้นะครับผม
ซ่อมไวแท้
เพราะผมเป็นคนซ่อมนะครับผม ใส่วอยให้อย่างดีนะครับผมนี่
ปึ๊บ
ดอกละ 1,300 เนาะมีอยู่6ดอก หกดอกครับผมตัวนี้ จะเป็น รุ่น2นะครับผมเป็นพัด700วัตต์นี่ครับผมตัวนี้ดอกละ1,400
พัดรุ่น 700 วัตต์
บาทนะครับผมนี่ไอ้แกะหมวกคือกันเดิมแต่ว่าวอยเดิมนะครับผมวอยเดิม นี่ครับ นี่ครับ วอยเดิมทั้งหมดนะครับผมวอยเดิมทั้งหมดแต่หมวกมัน ติดไม้นะครับผมติดหมวกไม้นะครับผม
ซาเทค
15 นิ้วก็มีหลายเนาะมาเหลือมันเนอะชิปมันจะยาวเนาะ
แม่น
ดอกละ500 600นะครับผม15 นิ้ว
เขามาถามอยู่ร้านเลยก็ครับอันนี้15
ครับผม
นิ้ว
แล้วก็เป็น750 750ตัวละ1,500เด้อตัวนี้
มีสองรุ่น
ตัวนี้1,500เนาะตัว2016เนี่ยครับ1,500ตัวละ1,500ครับผมแล้วก็ตัวธรรมดานะครับผมธรรมดา ตัวละ1,100นะครับผมตัวธรรมดา มาชิปโดนเหรอ
ยกคลิปไปคลิปต้นแล้ว
มายกตัวนี้เป็น Challenger
1,200
1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับผม650ดอกเดิมๆครับผมสวยๆหน้าสวยๆเลยนี่ ครับผม ดอกเดิมๆหน้าดำๆสวยๆครับผมนี่
หนามงามเลย
หน้าสวยครับนี่ยกให้เพิ่นเบิ่ง มีอยู่6ดอกเนาะตัวนี้
มีทั้งหมด6 ดอก
นี่ครับ มีทั้งเบิด6ดอกครับผมหน้าดำๆเลย นี่ครับเพิ่งแกะออกมานะครับผม เพิ่งแกะออกมานี่ครับ
ใหม่
ใหม่ๆมันก็จะมีฝุ่นแน่นะครับจักหน่อย เพราะว่าเพิ่งแกะออกจากตู้นะครับ นี่ครับผม สวยๆมีอยู่6ดอกครับผมดอกละ 3,000 บาทนะครับผม นี่ครับผมดอกละ หนาดำๆสิเลยครับผม ดอกละ 3,000 บาทนะครับผมมาก่อนแรกก่อน
ครับ ดอกนี้ครับดอกนี้
อันนี้เป็นดอก18นิ้วไว้หาเด้อตัวนี้18นิ้วไว้หานะครับผม
แม่เหล็ก 60
มึงแม่เหล็กครับผม แม่เหล็ก60นะครับผมความหนาตัวนี้เป็นไว้5นิ้ว เป็น18นิ้วนะครับผมดอก ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานเนาะเอามาแค่ทดลองตู้เนาะ
เอามาเทสตู้เลย
เป็นดอกอะไร PSK Oreo
PSK ครับ
ตัวนะครับผมของช่างปุ้ยนะครับผมตัวนี้อู้หนาๆหนักๆเลยครับ
โอ้บอกเลยครับหนักกว่า 21ครับ
โอ้ ขมได้ว่ามันนี่
หงายก่อน
งายไปก่อนงายไปก่อนวางไว้สิก่อน
หงายไปก่อน
ครับผม18นิ้วตัวนี้เป็นดอกไม้นะครับผมซื้อมาเองครับผม ซื้อมาดอกละ 6,900 ครับผมค่าส่งดอกละ300เป็นดอกละ 7,000 7,200ที่ผมซื้อมาแค่ทดสอบตู้นะครับผมใส่มาลองตู้ซื้อ2ดอกผมขายเป็นมือสองขายเป็นระดับ90 95% เลยเนาะตัวนี้บ่ได้ใส่เลยบ่ได้เปิดหยังเลยครับ
แม่นครับบ่ได้ใส่หยังเลย
ขายดอกละ 6,000 ครับผมดอกละ 6,000 ขาดทุนไปประมาณ 1,100 พุ่นล่ะ 1,100 ครับขาดทุน
ดอกนี้เดี๋ยวลองตู้เทียเดียวกันละครับ
ลองตู้เท่าเดียวอันนี้เป็นดอก18นิ้ว ตัวนี้ดอกละ 2,200 เนาะ 2,200 ครับโค้งล้อ18นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม แม่เหล็ก2ก้อน แล้วก็เป็น KTH นะครับผม ก็เป็นอกอ้อมนะครับผมดอกละ 3,000 นะครับผมอกอ้อมมิกซิมัม ซาวเทคก็ดอกละ 2,900 นะครับผม 2,900 21นิ้วTDK 21นิ้ว TDK ตัวนี้นะครับผม ราคาดอกละ 6,000 บาทนะครับผมดอกละ 6,000 บาทนะครับ เปิดเบิ้งในเว็บนะ ราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้ ครับโซน power นะครับผมไม่ร้อยนะครับผมโอ้คลิปมันยาวเหรอครับเดี๋ยวผมสิต่อด้วยคลิป2นะครับผมชุด power ชุดพวกนี้นะครับผมเขาไม่ทั้งเบิดนะครับผม นี่ครับผมไพ่ร้อยกับมีนะครับผม เดี๋ยวสิต่ออีกคลิปนึงนะครับผมฝาก ติดตามนะครับผมร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 086-2561322 นะครับผม ฝากติดตามอีกคลิปนะครับผมพวก rack พวกอะไรผมยังไม่ได้ถ่ายเลย ครับผมคลิปมันยาวแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ